คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมคุณหมออุดมคชินทรนะครับผมขอแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ฟังก่อนนะครับคุณหมออุดมเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนะครับจะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีภาพภาพหนึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูกันนะครับเป็นภาพที่คุณหมออุดมคุณหมอปิยะสกลนะครับคุณหมอยงผู้ระวัน คุณหมออมรลีลารัศมีคุณหมอสมศรีเผ่าสวัสดิ์นะครับเรียกว่าเป็นอาจารย์หมอจากหลากหลายสถาบันเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีนะครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา คุณหมออุดมครับ
ครับ
สอบถามเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับว่า เล่าบรรยากาศวันที่ 17 ให้ฟังหน่อยตอนนี้เนี่ยอยากที่โฟนอินสัมภาษณ์คุณหมอเนี่ยเพื่อให้คนไทยได้เห็นภาพการทำงานตอนนี้เพื่อให้เรียกความมั่นใจแล้วก็ ตั้งสติ รวมกันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อผ่านวิกฤตนี้ไปอย่างบอบช้ำน้อยที่สุดแต่ว่าเริ่มต้นให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าบรรยากาศวันนั้นเนี่ย ที่ได้ไปคุยกับนายกเนี่ยเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็ได้คุยอะไรกันบ้างนะครับ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าคือท่านนายกเองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงเรื่องโควิด -19 นี่อย่างมากครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็พยายามทุ่มเท อย่างมากในการที่จะ แก้ปัญหาหรือว่าพยายามที่จะชะลอนะครับไม่ให้เคสมันเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ อันนี้ว่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็มีความเห็นที่หลากหลาย นะครับอันนี้ท่านเองก็ ไปเตือนพวกเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนซึ่งอยู่นอกกระทรวงสาธารณสุข นะก็มีอาจารย์โรงเรียนแพทย์นะครับแล้วก็ จะมีนายกแพทยสภาคืออาจารย์สมศรี
ครับ
นะครับนายก แพทยสมาคมคืออาจารย์อมร นะครับ แล้วก็ อาจารย์ยงนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัส นะครับ แล้วก็จะมีผมอาจารย์ปิยะสกล
ครับ
ซึ่งก็เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชทั้งคู่แล้วก็ เป็นอดีตรัฐมนตรีในยุคท่านมาก่อนเนี่ย
ครับ
ท่านก็อยากจะฟังความเห็นเรียกว่าหมอผู้ใหญ่นะว่า จะช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมได้ไหมนะครับในการเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ ดีใจนะที่ท่านนึกถึงเราเนี่ยนะครับเพราะเราเนี่ย ก็อยากจะช่วยประเทศนะตรงนี้นะครับและผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยที่เข้าไปเนี่ย ก็ได้ไปให้ข้อมูลหลายๆเรื่องนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นอันที่เพิ่มเติมจากที่กระทรวงสาธารณสุขก็ทำอยู่แล้วแหละแต่เราคิดว่าอยากให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นมี
ครับ
impact มากขึ้นต่างๆซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะครับผมเองก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่า จะมีมิติใหม่เกิดขึ้นว่า ทำให้ประชาชนเนี่ย นะครับ เรียกว่า มีความหวังมีความศรัทธาแต่ท่านนายกมากขึ้น นะครับท่านนายกยังพูดกับผมทีหลังบอกว่าเนี่ย
ครับ
พวกคุณหมอมาเนี่ยทำให้ผมมีคะแนนเพิ่มขึ้นเลยนะเนี่ย
ครับ
นะครับก็อยากให้มาช่วยต่อไป นะครับนั่นก็เป็นที่มาว่าต่อมาก็เลยได้เชิญผมกับอาจารย์ปิยะสกลเนี่ยเข้าไปเป็นที่ปรึกษาของทีม
อืม
บริหารสถานการณ์โควิดชุดใหญ่ที่ท่านนายกเป็นประธานเองด้วยนะครับก็
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับผมคิดว่าตอนนี้มันถึงจุดว่าเราต้องช่วยกัน มันไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวหรอกนะมันต้องมีมุมมองอื่นๆด้วยนะครับเพียงแต่ว่าต้องการมุมมองที่มีความเข้าใจทางโลกด้วย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการระบาดทั้งโลกนะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้งั้นตรงนี้ผมเองคิดว่า ก็ดีใจครับที่ท่านก็รับฟังเราแล้วก็ท่านก็จะไปปรับต่างๆโอเค มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผล 100% หรือว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคน 100% หรอกแต่ว่าผมคิดว่าก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับ
ครับผมคุณหมออุดมครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีภาพเผยแพร่ออกไปเนี่ยคนก็ พูดตามตรงนะครับฝากความหวังไว้ที่ทั้งตัวของคุณหมออุดมคุณหมอปิยะสกลด้วย หลายคนก็บอกกันเลยนะครับว่าตอนนี้พอมีคุณหมอแล้วก็อุ่นใจขึ้นเหมือนว่าเป็นทิศทางที่เป็นบวกนะครับเห็นว่ามีคนที่มีความรู้ตั้งใจดูแลประชาชนจริงๆเข้าไปร่วมให้คำปรึกษาด้วยที่ผ่านมา
ครับ
4-5 วันเนี้ย ถามแบบง่ายๆเลยนะครับดูแล้วเนี่ยท่านนายกรับฟังคำแนะนำของคณะกรรมการคณะทำงานคำแนะนำชุดนี้มากแค่ไหนครับ
ก็ผมว่าท่านฟังมากเลยนะคืออย่างนี้ผมคิดว่า
ครับ
เนื่องจากว่า ผมกับอาจารย์ปิยะสกลเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปแบบเป็นกลาง นะ
ครับ
แล้วก็มีภูมิหลังเป็นนักวิชาการ มีภูมิหลังเป็นนักบริหารคือทั้งเป็นคณบดีศิริราชเคยเป็นที่อดีตที่การมหิดลทั้งคู่ เป็นอดีตรัฐมนตรี ว่าการสาธารณสุขคนหนึ่งมันไปช่วยปรึกษาคนหนึ่ง
ครับ
นะครับมันผมคิดว่า คือการแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาได้ทางวิชาการอย่างเดียว มันต้องมีมุมมอง ทางด้านบริหารด้วยนะครับเป็นภาพรวมใหญ่ มันตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญว่าเราเนี่ยมาช่วยเติมเต็มตรงนี้ให้ นะมันมีแต่ก็เดิมก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีแกลบอยู่พอสมควรแหละของที่เดิมเนี่ยที่มีการทำงานอยู่เนี่ย นั้นตอนนี้ผมคิดว่าเราเองก็ไปช่วยท่านนายกนะครับเพราะท่านเองก็งานก็ยุ่งแหละนะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าเราเองเนี่ยก็ได้ไปฟังข้อมูลตอนนี้ผมเป็นการวิศวกรเนี่ยเรียกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปประชุมแล้ว4 วันเลยเรื่องโควิดเนี่ย
ครับ
นะก็ไปฟังข้อมูลไปรับทราบ
อืม
ไปดูว่ามาตรการจริงๆมันเป็นยังไงแล้วคาดการณ์หน้าจะเป็นยังไงแล้ว บางอย่างเนี่ย เราก็มีมุมมองซึ่งไปช่วยเสริมเขาทำให้เพราะตอนนี้ผมคิดว่าปัญหาอยู่ที่การบริหารจัดการ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องวิชาการเรื่องวิชาการเนี่ยผมว่ามันมีอาจารย์ยงเนี่ยชัดว่าท่านก็ให้ข้อมูลต่างๆหรือว่าคนในกระทรวงสาธารณสุขเองก็เป็นนักวิชาการนักระบาดเยอะแยะมากหลายคนนะฮะ
ครับ
อาจารย์ทวีเป็นต้นนะที่เป็นที่ปรึกษาของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับท่านก็มีประสบการณ์เยอะแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันต้องมารวมกันเนี่ยมันไม่ใช่มองแค่มุมใดมุมหนึ่งมันต้องมารวมกันแล้วมองเป็นภาพใหญ่ แล้วก็ต้องตัดสินเป็นเชิงบริหารไม่ใช่เชิงนักวิชาการ
ครับ
นะครับ
อืมครับผมเรียนถามตามตรงนะครับคนอาจจะกังวลบ้างว่าโอเคพอมีคำแนะนำจากคุณหมอแล้วเนี่ยมันมีแรงต้านไหมครับเช่นว่า ที่ผ่านมาคนก็กังวลว่านโยบายสาธารณสุขกับเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยมันมีการขัดกันหรือเปล่า
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า แน่นอนแหละว่าตอนนี้มันมีความเห็นที่มีความแตกต่างกันอยู่
ครับ
นะครับ หลายท่านอาจจะมองในมุมเศรษฐกิจเป็นหลัก ว่าตอนนี้เราเสียหายหมื่นล้านแสนล้านนะครับจะทำยังไงใช่ไหมเดินทางไม่ได้การต่างๆมันแย่ลง นะครับแต่ถ้ามุมอีกมุมหนึ่งพอมุมทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็จะมอง เรื่องของชีวิตคนเป็นหลัก
ครับ
ใช่ไหม มันตรงนี้ผมเองคิดว่าตรงนี้มันต้องมีความสมดุลกัน มันต้องไปทั้งสองทาง และที่จริงเนี่ย เรื่องการสูญเสียเนี่ย ถ้าเทียบกับชีวิตกับเงินกับเศรษฐกิจเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องชีวิตเราต้องเอาเรื่องชีวิตไว้ก่อนเพราะเงินยังหาใหม่ได้ทีหลัง ใช่ไหม
ครับ
มันตรงนี้เนี่ยผมยังคิดว่า ถามว่าตอนนี้ผมก็จะมีคนเข้าไปเนี่ย ถามว่า แนะนำท่านนายกฟังทุกเรื่องไหม ท่านก็ฟังแต่ว่ามันไม่ได้ไปทำให้ทุกเรื่อง แต่แล้วมันก็จะมีมุมอื่นๆอีกนะฮะจากรัฐมนตรี หลายหลายคนหลายๆกระทรวงซึ่ง เราเองก็ไม่ได้ตัดสินใจคนใดคนหนึ่งมันต้องดูในภาพรวม นะครับบางอย่างก็ขับเคลื่อนไปได้เยอะนะครับที่เราเข้าไปสองคนเนี่ยบางอย่างก็ยังขับเคลื่อนไม่ได้
ครับ อืม
ก็ผมเองคิดว่าแต่อย่างน้อยผมคิดว่า เราคิดว่าตอนนี้ เราคิดว่าเราเอาอยู่พอสมควรแหละ
ครับ
ผมจะเรียนอย่างนี้นะคุณเอมนะครับว่า ผมอยากให้ท่านดูภาพใหญ่นะ
ครับ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคนอาจจะ รู้สึกเฮ้ยมันไม่เชื่อมั่นข้อมูลการติดเชื้อเนี่ย ว่าเฮ้ย ว่าปิดบังหรือเปล่ามันน่าจะเยอะกว่านี้ไอ้ตอนแรกๆว่า2 เดือนแรกเนี่ยมีแค่30 คน60 คน
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยนี่ขึ้นมาเป็นร้อยๆอย่างเงี้ยปิดบังหรือเปล่า ไม่ได้ปิดเลยครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงๆนะอันนี้ผมพูดอย่างเป็นกลาง
ครับ
นะครับ แล้วก็ ต้องทำความเข้าใจนะว่า นี่คือการระบาด การเป็นรับองค์การอนามัยโลก บอกว่าเป็นการระบาดทั้งโลกแหละ การระบาดเนี่ยนะครับ มันต้องขึ้นเรื่อยๆครับไปถึงจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นพีคเสร็จแล้วมันถึงจะค่อยๆลง
ครับ
นะครับเรามีตัวอย่างมาตลอดครับทุกร้อยปีมีระบาดใหญ่ๆมาเป็นร้อยทุกร้อยปีร้อยปีเนี่ยมันเป๊ะๆเลยนะครับมันตลอดนะครับ
ครับ
อันนี้ผมอยากนี่นะครับผมอยากให้ ท่านดูข้อตัวเลข3ตัวอยากให้ประชาชนเข้าใจนะ
ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ย มันเป็นจุดหักเหครับคุณเดม
อืมครับ
จุดหักเหจริงๆว่าตอนเนี้ย ไม่ว่าผู้นำประเทศจะเก่งแค่ไหนกระทรวงสาธารณสุขเก่งแค่ไหนถ้าประชาชนไม่ร่วมมือไม่ปฏิบัติตามจบครับ
ครับ
ไปไม่ได้ นะครับ
ครับ
นะตรงนี้ผมว่าสำคัญที่สุดอยากให้เข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นเราเองต้องการความเข้าใจจากประชาชนเข้าใจไม่พอครับต้องร่วมมือด้วย
ครับ
อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากที่ผมอยากจะเน้นนะครับ
อืมครับ
อย่างนี้เรามีตัวอย่างประเทศจีนเนี่ยซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีต้องเรียนรู้เล่าบทเรียนเนี่ยเข้ามานะเขานะ
ครับ
ติดไป 80,000 กว่า
ครับ
ตายไปต้องเยอะนะครับ 3-4 พันนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้ว 2-3 เดือนไหมตอนนี้เคสเขาที่เป็นเคสใหม่เหลือน้อยมากแล้ว
ครับ
ที่จะเกิดเขาคุมได้ดีมาก อันนี้ผมอยากให้ดูบทเรียนนี้เอาข้อมูลมาดูนะครับ ข้อมูลตัวแรกที่อยากให้ดูก็คือว่า ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ว่า คนจีนทั้งหมดนะครับเอานับในเฉพาะหูเป่ยแต่มณฑลหูเป่ยที่มีเมืองอู่ฮั่นเป็นหลักเนี่ย
ครับ
นะ ถ้านับว่าเทียบคนที่ติดเชื้อกับประชากรทั้งเมืองเนี่ยนะ เขามีประชากรประมาณสัก11 ล้านเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดประมาณเนี่ย
ครับ
มันก็จะ คูณเป็นตัวเลขเนี่ยก็จะพบว่ามีผู้ติดเชื้อประมาณ 0.5% อันนั้นเป็นตัวเลขที่หนึ่งที่อยากให้ดูนะ
ครับ
ว่าสมมติว่า เมืองกรุงเทพเนี่ยเรามีประชากร ใกล้ๆกันแหละผมว่าถ้าดูตามทะเบียนราษฎร์อาจจะสัก8 ล้านแต่จริงๆผมว่ามีคนต้องอยู่ทะเบียนราษฎร์ประมาณสักถึง10 ล้านหรือ11 ล้านหนึ่งกันแหละ
ครับน่าจะประมาณนั้นครับ
ก็จะประมาณนั้นเนี่ยถ้าเรา 0.5 คูณนะ มันก็จะตัดติดเชื้อใกล้กันแต่ตอนนี้มั้ยเราเคสเราเนี่ยน้อยเขาตั้งเยอะ
อ่าฮะ
นะครับอันนี้อยากให้ดูนี่ตัวเลขตัวแรกนะครับดูภาพใหญ่
ครับ ครับ
อันที่สอง อยากให้พวกเราได้ดูนะว่า ก่อนที่จะมีการ ใช้เมืองจีนจะใช้มาตรการแบบเข้มข้นเนี่ยหมอปิดเมืองปิดอะไรทั้งหลายนี่นะครับเข้มข้นติดตามอย่างเต็มที่เนี่ย
ครับ
นะครับ เขาคำนวณแล้วอันนี้เป็นข้อมูลของมหาลัยโคลัมเบียซึ่งเพิ่ง release มาให้ดูมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่นะครับว่าเขาเอาข้อมูลประเทศจีนมาคำนวณเนี่ยนะครับว่า
ครับ
มีคนซึ่งแพร่เชื้อ นะครับโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ นะครับ ประมาณ6เท่าของคนที่ติดเชื้ออยู่ครับ
ครับ
หมายความว่าเมืองไทยวันนี้นะ วันนี้ตัวเลขเรา721
อืมครับ
นี่คือติดเชื้อที่เรายืนยันว่าติดเชื้อ
อา
แต่จะมีคนติดเชื้อ ซึ่งไม่มี แต่ไม่มีการยืนยันไม่เคยไปตรวจเพราะว่าหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาการไม่เยอะครับเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดา 3-4 วันก็หายก็ได้
ครับ
อันที่สอง ไม่ทราบเลยก็ได้คืออาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้อาการมันน้อยมาก
ครับ
อันที่สามไอ้พวกนี้น่ากลัวคือเป็นครับแต่หลบเลี่ยงไม่มาหาแพทย์ไม่บอก หรือมาหาแล้วแกล้งบอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรก็แล้วแต่ นะครับ
อืม
ถ้าเรา6คูณนะ6 7 42ครับ
ครับ ก็4,000 กว่าราย
หมายความว่าไงหมายความว่าจะมีคนติดเชื้อโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
อีก 4,000 กว่าคนครับเมืองไทยครับนี่ถ้าเอาซีไนโลกคือเอาเมืองจีนมานะ
ครับ
ว่า6เท่าเนี่ย และคนพวกนี้คือคนที่จะไปแพร่เชื้อคนอื่นครับ ถ้าเราไม่รู้
ครับ
นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ
อืม
แต่แล้วมันจะมีตัวเลขอันหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราได้รู้คือว่า เขาศึกษาจากอู่ฮั่นหูเป่ยเนี่ยนะครับ ว่าหลังจากเมืองจีนใช้มาตรการเข้มข้น
ครับ
นะครับ พบว่ายังมีคนซึ่ง ติดเชื้อแพร่เชื้อได้โดยที่ไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อเนี่ย มันจะลดเหลือแค่ 0.5 เท่าครับ
ครับ ฮะ
มันคือมันจะลดลง12เท่าเลยอะ
อาเอ๊ะคุณหมอ
ถ้าเทียบกันนะ
ครับถ้าเทียบแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยไทยก็เริ่มมีมาตรการเข้มข้นขึ้นแล้วเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยจีนเข้มข้นกว่าไทยอีกแปลว่าต้องเข้มข้นกว่านี้อีกไหมครับ
ใช่ ครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเราเนี่ยเข้มข้น ไปประมาณสัก 80% แล้วล่ะมันยังไม่ได้ 100% เท่าเขา
ครับ
นั่นผมจึงอยากให้ดูไงว่าเห็นไหมว่าแล้วเรานับมกราคมกุมภานะตอนนั้นน่ะเรามีคนไข้ประมาณ 30-60 เรายันมา2เดือนนะ
ครับ
ใช่ไหมแต่พอมาเริ่มต้นมีนาเนี่ย แล้วพอมาอาทิตย์กว่าๆเนี่ยเห็นไหมว่าเดิมเนี่ยเราไม่เคยถึง100นะ แต่พอมาแค่ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะมันเห็นว่า เราเนี่ย หลังวันที่19 20เนี่ยเราขึ้นไป60นะ68นะเพิ่มขึ้นมาเร็วมากเลย
ครับ
มาช่วงแค่ไม่กี่วันหลังนี่เองนะประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดคือวันก่อน188วันนี้122เนี่ยวันแล้วก่อน188คือ89เคสเนี่ย ผมอยากจะเรียนนี้นะครับว่า นี่คือที่มันเกิดเยอะเนี่ยเพราะอะไรเพราะเรา ไปสอบไปหาเคสมากขึ้นครับ
ครับ
มันมีคนไข้2กลุ่มคุณเอมจำได้ไหมครับหนึ่งก็คือไปดูมวย
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มใหญ่เลย
ครับ
5,000 คนเนี่ยตอนนี้เราตามได้แค่เป็น100 คนเองครับ
อืม
แล้วติดไปเท่าไหร่ไม่รู้
ฮะ ครับ
นะฮะตอนนี้ เท่าที่ตามมาได้แล้วติดเชื้อเนี่ยประมาณ 70-80 คนแล้ว คนที่เป็นนักที่ไปดูมวยนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับดูมวยนะ คนพวกเนี้ยก็คืออีกสัก 4,000 กว่าคนเนี่ยคือคุณไปแพร่เชื้อมันถึงได้ตอนนี้เจอเชื้อขึ้นเยอะขึ้นอันที่สองคือพวกที่ไปเที่ยวสถานบริการสถานบันเทิง
ครับ อืม ครับ
นะครับ กลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะฮะซึ่ง
ครับ อืม
อาจจะไม่ยอมเปิดตัวไม่มาตรวจนู่นนี่นั่นอะไรหรือมาตรวจแต่อ้างว่าไม่ไปเกี่ยวไม่สัมผัส
ครับ
นะครับอะไรประมาณนี้เพราะตรงนี้ก็คือว่า เราเนี่ย พยายามอย่างที่สุดเลยออกหนังสือต่างๆว่าใครอยู่ตรงนั้นใครคอนแทคตรงนั้นใครสัมผัสตรงนั้นให้มาตรวจครับไปโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านมันถึงได้มีเคสเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่เราเชื่อว่ายังมีอีกเยอะครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
นะครับนี่คือเป็นนำไปสู่มาตรการที่ว่า social distancing นะ
อืม
ว่าเราถึงต้องบอกให้ตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครมันติดแล้วมันไม่รู้ตัว
ครับ
เราโอเคเราเชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวแล้วกัน
ครับ
มีส่วนน้อย ที่รู้และยังไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ที่เรามีข่าวอยู่นู่นนี่นั่นหรือไปงานนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะ
ครับ
ถ้าเราไม่รู้ตัวมากโอกาสจะติดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราถึงบอกให้ท่านอยู่บ้าน
ครับ
ท่านอย่าเดินทางท่านอย่าไปงานนู่นนี่นั่น เราถึงบอกว่ามาตรการแรกที่ท่านทางรัฐบาลทำคือปิดโรงเรียนปิดมหาลัย นะครับ
ครับ
งดให้จัดงานอีเวนต์ ถามว่า กี่คน เราบอกว่าอ้าวสัก50คนแล้วกันแต่ถ้าไปดูต่างประเทศเนี่ยเขาเอาถึงเข้มงวดถึง20คนเลยนะ
ครับ
มันเกิน20คนเนี่ยห้ามจัด
ครับ
เราบอกเราตรงกลางๆเราคอมโพมไมซ์ให้หน่อยเอา50คน
อืม
นะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ว่า มันจะเป็นตัวที่จะช่วยอย่างมาก
ครับ
นะครับ
ฮะ
แต่ต้องยอมรับว่า คนไทยไม่มีวินัยในพูดตรงๆนะครับโดยเฉพาะเห็นไหมเราก็ได้ยินได้ข่าวว่าคนซึ่งไปสัมผัสแล้วคุณจะถูกกักตัว14วันคุณไม่กักตัวคุณไปเที่ยวคุณไปหัวหินคุณไปกินร้านนู่นนี่นั่นคุณไปงานคุณไม่ยอมอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้มันกระจายไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะเน้นว่าตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
คุณจะต้องอยู่บ้านคุณไม่ให้เดินทาง นะครับอย่างตอนนี้อย่างบอกเราบอกว่า เราของดเรื่องสงกรานต์เนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่เจอเรื่องนักมวยเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
เราบอกว่าเรื่องสงกรานต์เนี่ยมันจะเป็นอันที่แบบเคลื่อนไหวกันเยอะมาก
ครับ
เราบอกโอเคเราไม่หยุดเราเลื่อนไปเรียบร้อยแล้วแต่เราก็รักษาสิทธิ์คุณยังหยุด5วันเหมือนเดิมแล้วจะประกาศทีหลัง
อืม
นะครับ
ครับ
แต่พอ มาตรการเพิ่มขึ้นว่าตอนนี้พอกทมปิดห้างปุ๊บเนี่ยก็เกิดเป็นอิชชูใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ว่าไอ้คนที่มัน ไม่ต้องไปทำงานไง
ฮะ
แล้วมันก็ ไม่ทำไง เขาก็จะกลับบ้าน
อ่า
ถามว่าเฮ้ยมันควรจะห้ามไหม
ครับ
มันก็มีสองความเห็นนะนี่พูดกันตรงกลางๆนะครับ
อืม ครับคุณหมอครับอย่างเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากก็คือพอมีมาตรการปิดห้างกรุงเทพแล้วเนี่ยคนก็เลยแยกย้ายกลับภูมิลำเนาถามแบบว่าคนก็คงจะอยากรู้จริงๆนะครับในบรรยากคุณหมอพอทราบไหมอันนี้เข้าใจนะครับว่ายังต้องทำงานกับภาครัฐอยู่
ครับ ใช่ ใช่
พอทราบไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยได้มีการท้วงไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดออกนโยบายปิดกรุงเทพขึ้นมาปุ๊บมันต้องมีมาตรการรองรับเพื่อป้องกันไม่ให้คนออกไปต่างจังหวัด
ใช่ คือผมเรียนอย่างนี้นะครับมันก็พูดตรงๆว่าตอนนี้ คือผมคิดว่า ประกาศเร็วไปนิดหนึ่ง
ครับ
คือไม่ได้มีคำว่าเร็วนะครับไม่ได้มีมาตรการที่จะรองรับให้พร้อม ให้ครบทุกมิติ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอันที่ผมว่าเราต้องไปปรับปรุงนะ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นอันเรื่องสำคัญนะครับแต่ผมก็อยากเรียนตรงๆนะ
ครับ
ผมยังคิดว่า คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็ไม่กลับ
ครับ
แม้จะงานหยุดเพราะว่า เขารู้ว่าเขาอาจจะมีความเสี่ยง
ครับ
นะเขาไม่อยากเอาไปติดพ่อแม่เขาที่บ้านแล้วไปติดอะไรต่างๆนะครับ
อืม ครับ
แต่คนอีกกลุ่มใหญ่เนี่ย ก็อยากจะกลับ นะครับแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความเสี่ยงอะไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าการห้ามจริงๆเนี่ยมันก็ห้ามยาก
ครับ
นะครับ ผมเองก็มองในแง่ดีนะครับว่า ถ้าเขากลับเนี่ยมันควรจะมีมาตรการว่าต้อง มีมาตรการที่จะ กรอง คนที่ควรจะต้องกลับ
ครับ
จริงๆนะครับ
ครับ
นะฮะ กรองเสร็จแล้วต้องมีมาตรการว่าอย่างรถบขสเนี่ยมันก็ต้องมีการวัดไข้มีแจกแอลกอฮอล์คุณต้องทำความสะอาดรถอย่างดีนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
แต่อันนี้ผมคิดว่า อาจจะไม่ได้ทำ
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะฮะผมว่าอย่างนี้นะครับว่าสมมติว่าโอเคเราบอกว่าไม่เขาเดินทางเลยนะ พวกนี้ก็จะอยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นคนดับรากหญ้าเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะอยู่กันแออัดบ้านเล็กๆอยู่กันหลายคนอยู่กันในชุมชนแออัด ก็ยิ่งมีความเสี่ยงเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเองคิดว่า ถ้ากลับ แต่ต้องมีมาตรการอย่างที่ว่าต้องมีการมาตรการที่จะกลั่นกรอง
ครับ
นะครับอย่างน้อยระดับหนึ่ง อันที่สอง ผมเชื่อว่าคนระดับรากหญ้าพวกเนี้ย เข้าไปบ้านเขาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือมันไม่ได้มีแสงสีเสียงมันไม่ได้ไปไหนก็ไปอยู่บ้านมันก็เหมือนถูกกักอยู่โดยปริยายนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าบ้านเขามีผู้สูงอายุจะเป็นความเสี่ยง
อืม
นะอันนี้ต้องสำคัญเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องมีมาตรการไปรับตรงนู้นเนี่ย
ครับ ครับผม
ซึ่งถ้าผมจะแนะนำนี่ก็คือว่า เรามี อสมครับเป็นล้านคนครับทุกหมู่บ้านเลย
ฮะ ฮะ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขต้องรีบให้ข้อมูลตรงนี้ให้คำแนะนำตรงนี้กับอสม แล้วอสมต้องไปตามว่าคนที่มาจากกรุงเทพ
ครับ
ต้องไปแนะนำเขาและต้องไปติดต่อเขาไปดูว่าเฮ้ย คุณมีไข้ไหมคุณมีอาการไอเจ็บคออะไรไหมนู่นไอ้นั่นเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่า มันอาจจะไม่ได้ช่วย 100% หรอกแต่ผมว่าให้มันช่วยได้อย่างมากเพราะเรามีอสมล้านกว่าคนนะที่ขึ้นทะเบียนกระทรวงสาธารณสุขไปเนี่ย
ครับ อืม
ตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยมันจะช่วยได้เยอะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เตรียมการกันมา
ครับ
ก็ต้องยอมรับตรงนั้นครับ
อืมครับผมนิดนึงแล้วกันครับย้ำคำเดิมนะครับเข้าใจว่าคุณหมอทำงานร่วมกับรัฐบาลอยู่แต่ว่าเอาเฉพาะสิ่งที่ มีอะไรที่ ถ้าพัฒนาแก้ไขปรับปรุง ช่วงนี้ถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันอาจจะช่วยเยียวยาสถานการณ์ได้มีคำแนะนำอะไรไหมครับ
ผมเองก็อยากแนะนำงี้นะครับว่าผมคิดว่า ถ้าเราดูสถิติข้อมูลนี่นะ มันเห็นชัดเลยนะครับว่า 70-80% เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนอาทิตย์ที่เยอะๆนี่นะที่ผ่านมาเนี่ย 70-80% เป็นผู้ป่วย ที่ติดเชื้ออยู่ในกรุงเทพนะครับ
ครับ
ต่างจังหวัดน้อยมากครับ
ครับ
นะฮะ แต่ต้องยอมรับว่าพอช่วงอาทิตย์กว่าๆมาเนี่ยมีคนเคลื่อนย้าย กลับบ้านไปเนี่ย เยอะ
ครับ
ก็ทำให้เคสเนี่ยมันไปโผล่อยู่ต่างจังหวัดนี่เยอะพอสมควร
อืม
นะครับ นะฮะ
ครับ
อันตรงนี้ผมคิดว่า ตรงเนี้ย ก็เป็นอันซึ่ง คืองี้ ข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนี่ชัดเจนนะครับว่า ผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ที่จะไปสัมผัสเนี่ย หนึ่งคือคุณไม่ต้องไปโรงพยาบาลทันทีนะ
ครับ
ขอให้กักตัว14วันที่บ้านครับ นะครับกักตัว14วันที่บ้านสังเกตอาการถ้ามีไข้มีอาการไอมีเจ็บคอนะครับอะไรต่างๆเนี่ยถึงจะค่อยไปหาแพทย์
ครับ
นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไปครับ เป็นยังไม่ต้องไปเจาะไปหาเชื้อทันที
อืม ครับ
นะให้คุณกักอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านคุณทำอะไรคุณควรจะต้องแยกถ้าแยกได้ก็คือห่าง1เมตรหรือ2เมตรถ้าทำได้
ครับ
จากคนในบ้านคุณนะครับใช้จานชามช้อนแยกกันนะครับนอนก็นอนคนละมุมให้มันห่างออกไปนะครับ
ครับ
เสื้อผ้าต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็แยกซักซะหรือถ้าสามารถที่จะ ใช้น้ำสบู่ทำความสะอาดได้ลูบไล้ตรงที่ จับประตูจับราวบันไดนะฮะไม่มีแอลกอฮอล์เจลก็ใช้น้ำสบู่ครับ
ครับ
ดีกว่าแอลกอฮอล์อีกถูกด้วย นะครับเช็ดลูบไล้สักวันละ2 ครั้งอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยผมคิดว่า อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับสามารถที่จะป้องกันได้นะครับ นะฮะ
อืมครับผม
ซึ่งแต่ผมมีสิ่งที่อยากจะแนะนำอีก2งานนะ
ฮะ
ว่า ว่าตอนนี้ หลักการสำคัญคือมันต้องทำ มันเหมือนกัน นะครับทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญคืออยากให้อยู่บ้านเนี่ย
ครับผม
ถ้าคุณไม่จำเป็นคุณอย่าออกนอกบ้าน นะครับงานการทั้งหลายให้เลื่อนไปให้หมด นะครับที่ยังเป็นงานบันเทิงอะไรต่างๆเนี่ยควรจะเลื่อนไปเลยไม่ควรจัดอย่างยิ่งหรืองานที่จะมีคนได้เยอะเกิน50คนเนี่ยก็ไม่ทำ20คนขึ้นไปก็แล้วแต่
ครับ
ตรงนี้เป็นสำคัญจริงๆครับว่าเป็นการที่จะลดความเสี่ยง หรือถ้าคุณติดเชื้อโดยคุณไม่รู้ตัวคุณก็จะไม่ไปแพร่คนอื่น
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญน่ะคนที่จะแย่สุดคนใกล้ตัวคุณนะ
ครับ
เพราะว่าคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยสองกลุ่มใหญ่ที่มีความเสี่ยงมากๆคือหนึ่งคนสูงอายุครับ สองคนที่มีโรค ตามระบบอยู่เดิมเช่นเป็นเบาหวานเป็นโรคไตเป็นมะเร็งเป็นโรคหัวใจ นี่คือคนสองกลุ่มใหญ่
ครับ
ก็คืออาจจะเป็นพี่น้องคุณอะไรก็แล้วแต่ งั้นคุณอาจจะไปแพร่เชื้อเขาโดยไม่รู้ตัว
อืม
มันตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญว่า ตรงเนี้ย จะต้องช่วยกันจริงๆต้องเห็นความเข้าใจตรงนี้เห็นความสำคัญว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่
ครับ
อยากให้ทำและสิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือว่า ตอนเนี้ย เนื่องจากว่าตอนเนี้ย พอเรากักคนอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
คนจะไปติดต่อราชการคนจะไปนู่นเราปิดห้างเฮิ่งอะไรทั้งหลายไปเนี่ยคนมันก็จะน้อยลงแล้ว นะหรืออย่างตอนนี้ที่อยากให้ทำก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะหรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยซึ่งยังไม่ได้ปิดเนี่ย
ครับ
นะ อยากให้ ทำงานจากบ้านให้สลับกันมาทำไม่จำเป็นต้องมาหมด
ครับ ฮะ
นะฮะผมคิดว่าเช่นอาจจะมาสัก 30% หรืออาจจะมา 50% อยู่บ้าน 50% ตอนนี้หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยมันทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ผ่าน Wi-Fi ผ่านอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้ว ตรงนี้เป็นอันที่จะ ช่วยได้อย่างมากครับคือผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าอยากให้โดยเฉพาะผมว่า
ครับ
ทั้งภาครัฐด้วยนะภาครัฐตอนนี้ก็มีนโยบายไปแล้ว
อืม
ว่าให้มีการสลับกันเช่นอาจจะสลับสัก
ครับ
30% ก็ได้มา 30% ไม่ต้องมา
ครับ
70% มาทำงาน แต่ภาคเอกชนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ได้มากกว่านั้น แต่ตรงนี้ผมคิดว่าภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
บางบริษัทเท่าที่ผมรู้ก็บริษัทก็ทำนะบริษัทก็ยังไม่ยอมทำเนี่ย เช่นสลับสัก 50% เลยผมคิดว่าภาคเอกชนเนี่ยเขามี facility ต่างๆที่จะทำได้อยากให้พิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังและทำอย่างจริงจัง
อืม
มันจะช่วยลดการเดินทาง
ครับ
นะครับอันที่สองเหลื่อมเวลาครับ นะฮะเหลื่อมเวลาก็ได้เช่นบางคนจะมา
ฮะ
7 โมงเช้าจะมา 10 โมงอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้การขนส่งต่างๆเนี่ยหรือการแออัดต่างๆมาลดลง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะขอร้องนะ
อืม
ประเด็นที่สองคือเรื่องขนส่งสาธารณะครับ
ครับผม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถ BTS รถใต้ดินอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่แท็กซี่สาธารณะ
ครับ
หนึ่งเราไม่อยากให้แออัด เพราะเราไม่รู้ว่าคนไหนจะติดไม่ติดโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วคุณจะไปติดเขา
ครับ
อันที่สองคุณได้ทำความสะอาดดีหรือเปล่า อย่างแท็กซี่โอเคคุณมีนั่งแค่2คนคุณกับแท็กซี่ แต่เผอิญไอ้คนนั่งก่อนหน้าคุณมันติดเชื้อแล้วแท็กซี่ไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยคุณก็ติดไปโดยปริยายได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้ว่า คนที่เป็นเจ้าของทั้งหลายเนี่ยนะครับจะต้องมีการทำความสะอาดรถ ทุกระบบนะตั้งแต่รถเก๋งไปถึงรถแท็กซี่ไปถึงรถ BTS อะไรก็แล้วแต่
ฮะ
และไม่อยากให้แออัดครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากว่า เราต้องระวัง
อืม
นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝาก
ครับ ฮะได้ครับ
อันที่สามก็คือตอนนี้ ถ้าในเมืองใหญ่เนี่ยตอนนี้คน ที่พยายามลดการเดินทางเนี่ย ก็คือจะสั่ง Delivery ไง
ครับ
อาหาร เต็มเลย ซึ่งก็ดี แต่ขอให้ระวังครับ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวคือใครคนส่งเนี่ย มันไปเป็นมาเป็นสิบบ้านเป็นร้อยบ้านครับไปทุกจุดครับ
ครับ อืม
ไม่รู้มันไปติดมาเมื่อไหร่
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
มันตรงเนี้ย ผมอยากให้ระวังนะครับว่า คนที่มาส่งกับเราเนี่ยหนึ่ง คนที่ส่งเองเนี่ยบริษัททั้งหลายเนี่ยจะต้องให้ความรู้กับคนนะว่าคุณ นะครับต้องจัดภาชนะที่ห่อหุ้มมาให้ดี
ครับ
ไม่ให้เขาเนี่ย ไปหยิบภาชนะชั้นไหนสุดที่จะส่งให้เราอะ
ครับครับ
นะนี่ในส่วนของเขานะคุณต้องคิดถึงลูกค้าคุณด้วย
ฮะ ครับ
ส่วนคนที่รับเนี่ย นะครับ ก็อยากให้เขาหยิบให้เขาเปิดภาชนะสมมติเขามีถุงใบใหญ่ไปนอนหรือ มีกระเป๋าใบใหญ่เขาเปิดเสร็จแล้วขยายเขาหยิบไอ้ตัวถุงที่จะให้เราอาหารทั้งหลายเราหยิบเอง
ครับ ครับ
แต่ก่อนจะมาเนี่ยให้เขาระวังด้วยว่าเขาก็ไม่ควรแต่หยิบตรงนั้นหรือว่าเขาต้องทำความสะอาดมาอย่างดีเขาต้องระวังด้วย
ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เราบางทีอาจจะไม่ได้นึกถึง
อืม
แล้วเราใช้กันเยอะแยะเนี่ยมันจะมีผลอย่างมากนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับนะครับ
ครับผม ฮะขอบคุณคุณหมอมากนะครับมีโอกาสน่าจะรบกวนขอความรู้นะครับเพราะว่าคุณหมอตอนนี้ก็เป็น ที่ปรึกษาของทีมนายกรัฐมนตรีนะครับในการ พาประเทศเนี่ยออกจากวิกฤตนี้อย่างบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ